ไปดูภารกิจแก้ไขปัญหาภัยแล้งกันต่อนะคะ ล่าสุดผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ลงพื้นที่ไปติดตามการขุดลอกแหล่งน้ำเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งค่ะ พลเอกพีรพงษ์เมืองบุญชูผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมกับคณะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการปฏิบัติงานตามโครงการขุดลอกห้วยโมงวังสามขาเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งและปัญหาการขาดปัญหาอุทกภัยในฤดูน้ำหลากให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลกลางใหญ่และตำบลโนนทองอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือน หกพันสี่ร้อยยี่สิบ คน โดยจะมีการขุดลอกเพิ่มความกว้างเป็น สาม เมตร ลึก สาม เมตร มีความยาว สามพันห้าร้อย เมตร สำหรับโครงการดังกล่าวนั้นได้เริ่มดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยมีพลตรีธวัชชัย ดานุดิษฐ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่บรรยายสรุปความก้าวหน้าและนำเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของกำลังพลค่ะ